ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอ
สวัสดีครับ ผม Kacha ครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ Very Special ครับ
แปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอม
สำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Kacha นะครับมีชื่อเพลงว่าให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอครับเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงช้าของ Kacha ครับผมก็สำหรับตัวเนื้อหาของเพลงนี้ฮะก็เราก็จะพูดถึง การที่ไปแอบรักใครสักคนหนึ่งที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเขามีคนรักอยู่แล้วครับผมแต่ทุกๆครั้งที่การที่เราได้มาเจอกับเขาเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาต้องทะเลาะกับคนรักของเขามาเขาถึงจะมาเจอกับเรา เพราะฉะนั้นทางออกสุดท้ายก็คือสู้ให้เราไม่ต้องเจอกันดีกว่าครับผมถ้าการที่ไม่เจอเราคือเขามีความสุขฮะ
เห็นเธอมีแต่ช้ำ ได้แต่รับรู้ความเป็นไป
กระแสตอบรับของเพลงนี้เป็นยังไงใช่ไหมครับก็เริ่มจากกลุ่มคนใกล้ตัวก่อนแล้วกันนะครับก็คือแฟนคลับครับผมพอพวกพี่ๆแฟนคลับได้ฟังกันแล้วหลายๆคนก็ รู้สึกชอบครับเพราะว่า ด้วยความที่เพลงนี้เป็นสไตล์ที่ Kacha ชอบอยู่แล้วแล้วก็ แฟนๆหรือหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่า Kacha ถนัดร้องแนวนี้หลายๆคนก็เขาเรียกได้ว่าชอบเพลงนี้ไปตามๆกันฮะ
เธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอ
การทำงานเพลงให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับโปรดิวเซอร์คนเดิมก็คือพี่แม็กซ์สรันวงน้อยหรือพี่แม็กซ์อะคาเปล่าเซเว่นครับผมก็จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ จะเรียกว่ายากไหมก็มีจุดที่ยากจะเรียกว่าง่ายไหมก็มีจุดที่ง่ายจุดที่ง่ายก็คือการที่ได้มาทำงานกับพี่แม็กซ์อีกครั้งหนึ่งก็คือตัวโปรดิวเซอร์ก็จะรู้ว่าเราเนี่ยทำงานสไตล์ไหน เราก็จะรู้ว่าพี่แม็กซ์โปรดิวเซอร์เนี่ยก็จะทำงานแบบไหนเราจะรู้กันฮะแต่ส่วนที่ยากเพิ่มขึ้นมาก็คือน่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของตัวเพลงครับผมน่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาการตีความเนื้อหาออกมาให้ละเอียดให้เข้าถึงผู้ฟังครับ
ไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตา
สำหรับเพลงให้ฉันทนเหงาเดียวเขาไม่รักเธอยากง่ายกว่าเพลงบ่ายสองยังไงผมว่า ตรงจุดนี้ความยากหรือความง่ายมันก็มีต่างกันไปนะครับเพราะอย่างเช่นเพลงนี้ความยากของมันก็น่าจะอยู่ตรงที่การตีความเนื้อเพลงแล้วก็เนื้อเพลงที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะไม่ได้แบบคิดแล้วก็สื่อสารออกไปเป็นชั้นเดียวหมายถึงแบบคิดถึงก็คิดถึงเลยรักก็รักเลยแบบนี้มันไม่ใช่อีกแล้วฮะเพราะว่า เพลงนี้มันมีทั้งสองอารมณ์ทั้งอารมณ์ที่คิดถึงก็คิดถึงอีกอารมณ์หนึ่งก็คือแบบยังไงในใจเราก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะเขามีเจ้าของอยู่แล้วประมาณนี้ครับ
ขอทนเหงาเพียง ลำพัง
สำหรับตัว MV นะครับที่ตัวนี้คชาก็ได้มีโอกาสได้เล่น MV เอง มันเศร้ามากใช่ไหม <laughs> มีเทคนิคยังไงใช่ไหมครับ คือส่วนตัวแล้วผมว่าผมไม่มีเทคนิคนะฮะสำหรับตัวผมเองก็คือไปถึงหน้ากองแล้วก็ไปฟังพี่เขาเรียกว่าผู้กำกับบรีฟว่าเราควรจะเล่นยังไงทำแบบไหน แล้วเราก็ เขาเรียกว่าลองทำดูครับผมเทคนิคคงไม่ได้มีอะไรมากมาย
ร้องไห้ ไม่ต้องมีคำอะไรมันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำ แม้จะดีใจเสมอที่เธอมา
ความคิดหรือมุมมองความรักโดยส่วนตัวเป็นยังไงบ้างใช่ไหมครับ สำหรับผมนะผมเชื่อว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความพอดี ถามว่าความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามไหมมันก็คือสิ่งที่สวยงามครับผมแต่ถ้าอะไรที่มันมากเกินไปหรือมันเกินพอดีไปผมว่ามันก็จะเหมือนดาบสองคมที่ทิ่มแทงกลับมาหาตัวเราอะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าความรักรูปแบบไหนไม่ว่าความรักจะจบลงแบบไหนหรือเริ่มต้นขึ้นยังไงผมว่า ถ้า มันมีความพอดีอยู่ในตัวของมันผมว่าความรักมันก็น่าจะไปได้ยั่งยืนแล้วก็ไปได้เรื่อยๆ
รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ
ถ้าให้เลือกใช่ไหมฮะระหว่างอยู่ฉันเหงาอยู่ของฉันคนเดียวกับอีกอารมณ์หนึ่งคืออยู่กับคนที่รักแต่ต้องเห็นเขาเจ็บ ผมเชื่อได้ว่าการที่เราได้อยู่กับคนที่รักแล้วเราเห็นเขาเจ็บเราไม่มีความสุขหรอกเชื่อเถอะเพราะฉะนั้น เหงาเองดีกว่า
เป็นหุ่นยนต์ก็ดีเนาะ จะได้ไม่ต้องมีความรู้สึกอะไร
หุ่นยนต์มันไม่มีชีวิต มันจะมีความรู้สึกได้ยังไง ครับผมก็ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอซิงเกิลใหม่ของ Kacha นะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนได้ลองฟังนะครับผมได้ลองฟังดูว่าจะชอบกันหรือเปล่าแต่ถ้าชอบก็ดาวน์โหลดได้ฮะที่ www.truemusic.com ครับหรือจะช่องทาง iTunes ครับผมแล้วก็ MV ก็มีปล่อยออกมาให้ทุกๆคนได้ชมกันแล้วยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ Twitter ไว้ติดต่อ ไว้พูดคุยกับ Kacha ก็ที่ kacha_af8 นะครับผมขอบคุณมากๆฮะ
ให้เธอมาหา กี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจ ตั้งกี่ครั้งที่เธอลาเดินเข้ามาร้องไห้ ไม่ต้องมีคำอะไรมันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำ แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญ ฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ฉัน ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วง หรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเหงายอมลำพัง แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญ ฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ฉัน ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วงหรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเหงายอมลำพัง ไม่ขอให้เธอลืมเขา เพราะเรารู้ดีแก่ใจ เวลารักใครสักคนไปแล้วคงลืมไม่ไหวอย่างที่ฉันรักเธอเท่านั้น ให้ฉันทนเหงา นั้นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง โอ้ ขอทนเหงาเพียง ลำพัง ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว
Kacha is very.
ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง